สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ กลับมาพบกับรายการ The Study Time Story นะคะ เวลาดีๆที่เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ กับ เจ นะคะ The State Time เหมือนเดิมค่ะ โดยคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา สองทุ่มตรงนะคะ ทางเพจ The Study Time และ The State Time ค่ะ แล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะสำหรับวันนี้ค่ะน้องๆคนไหนที่สนใจในอาชีพนักกายภาพบำบัดนะคะ เรียกได้ว่าต้องติดตาม อี พี นี้กันเลยค่ะ เพราะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นนักกายภาพบำบัดค่ะ จากโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ที่จบการศึกษาจากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ ด้วยดีกรีเกียรตินิยมอันดับสองกันเลยทีเดียว วันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับเขาคนนี้กันนะคะ กับคุณคณิตคล้ายแจ้งหรือว่าคุณโอ๊คค่ะ สวัสดีค่ะพี่โอ๊ค
สวัสดีครับ
ค่ะ พี่โอ๊คค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยรบกวนพี่โอ๊คช่วยแนะนำตัวอีกสักรอบหนึ่งได้ไหมคะ
ครับโอ๊คครับคณิตคล้ายแจ้งครับก็จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตกายภาพบำบัดเกียรตินิยมอันดับสองครับจากคณะกายภาพบำบัดมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ค่ะ พี่โอ๊คเดี๋ยวงั้นก่อนอื่นเลยเจขอถามหน่อย พี่โอ๊คเรียนที่ จบการศึกษาวิทยาศาสตร์บัณฑิตเนาะ กายภาพบำบัดเกียรตินิยมอันดับสองด้วยที่ มหิดล ทำไมพี่โอ๊คถึง เลือกเรียนในสาขานี้อะคะ
อืมต้องเท้าความไปก่อนคือจริงๆพี่โอ๊คก็
ค่ะ
เกิดในครอบครัวของข้าราชการครับคุณพ่อคุณแม่เป็นรับราชการครูทั้งคู่เลยครับตอนแรกเราก็ยังไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียนปกติครับมต้นมปลายแต่ว่าเป็นสายวิทยาศาสตร์ พอตอนนั้นมีช่วงสอบเข้าระดับมหาวิทยาลัยเนาะก็ลองสอบดู
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยติดคณะกายภาพบำบัดมหิดลโดยที่เราก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ครับยุคนั้นเนาะ ก็เลยติดคะแนนมันถึงก็ลองยื่นแล้วก็ติดแล้วก็ได้เข้าไปเรียนครับ
อืม อืมก็คือเรียกว่าเหมือนเราเห็นว่าอ่ะมี choice ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราก็เลยลองเลือกดูเผื่อว่าอ่ะเราติดเราจะได้ไปเรียนในหนูจะอยากถามก่อนว่าในภาพตอนแรกของพี่โอ๊กอะที่คิดว่า
ใช่
เอ้ยฉันจะเข้าไปเรียนคณะกายภาพบำบัด ภาพตอนแรกก่อนที่พี่จะเข้าไปเรียนเลยพี่คิดว่าเข้าไปพี่จะต้องเจอกับอะไร
ตอนแรกพอรู้ว่าจะได้ไปเรียนคณะนี้ปุ๊บหาข้อมูลจะต้องแบบไปเจอกับคนป่วยต้องไป
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายกายภาพยังไงครับเริ่มหาข้อมูลหลังจากที่ได้ได้คะแนนถึงแล้วเนาะก็เริ่มออกค่อยๆรู้ว่าอ๋อต้องมีการไปทำงานกับคนไข้กับผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆเริ่มหาข้อมูลมากขึ้น
ค่ะ อืมแล้วพอเราหาข้อมูลต่างๆพอจะรู้แล้วว่าน่าจะต้อง เหมือนว่าหลังจากนี้เราจะต้องไปเจอกับอะไรบ้างหลังจากนั้นพี่โอ๊คพอได้เข้าไปเรียนจริงๆสัมผัสจริงๆตอนนั้นพี่โอ๊คต้องได้เรียนต้องเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างมีวิชาไหนไหมที่รู้สึกว่าอุ๊ยน่าสนใจมากๆเลยอ่ะมีความเรียนอาจจะเรียนคล้ายหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
ใช่ครับก็จริงๆคณะกายภาพบำบัดเนี่ยเขาจะเรียนด้วยกันทั้งหมดสี่ปีครับ
ค่ะ
อย่างปีแรกของเด็กที่ที่อยู่ในมหิดลนะครับทุกคนต้องไปรวมอยู่ด้วยกันที่วิทยาเขตศาลายา
ค่ะ ค่ะ
ก็ปีหนึ่งนี่คือสนุกมากเลยครับก็จริงๆบ้านพี่ยกไม่ได้อยู่ไกลจาก มหิดลศาลายาเลยนะแต่ก็ขอพ่อกับแม่ว่าขอไปอยู่หอได้ไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ
มันต้องมีกิจกรรมแน่เลยมีทั้งซ้อมเชียร์มีทั้งกิจกรรมชมรมต่างๆครับก็เลยไปอยู่หอในปีหนึ่งปีนั้นก็คือเป็นปีที่ปรับตัวเยอะหน่อย
ค่ะ
ก้าวข้ามจากมปลายมาสู่มหาวิทยาลัยต้องไปเจอกับเพื่อนต่างมาต่างคณะด้วย
ค่ะ ค่ะ
ต่างที่มาครับตอนนั้นก็มีรูมเมทที่มาจากแตกต่างคณะกันเลยแล้วก็มีทั้งกิจกรรมซ้อมเชียร์แล้วก็มีทั้งเรื่องของชมรมตอนนั้นพี่โยก็ไปอยู่ในชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ ค่ะ
สนุกมาก
อืมก็แล้วแล้วหลังจากนั้นพอเราเหมือนเรียกว่าไงดีจากเด็กมัธยมเราได้กลายไปเป็นเด็กหอเรียกว่าเด็กหอใช่ไหมเพราะว่าปีหนึ่งพี่โอต้องไปเรียนไปเรียนอยู่ที่มหิดลตรงศาลายาก็คือเราก็ไปอยู่หอแล้วก็เขาก็
ใช่ครับ
mate เราเขาก็คละคณะกัน mix กันกับ random ไปเรื่อยๆว่าอาจจะเป็นอาจจะเป็นคณะนู้นคณะนี้เอามารวมอยู่ด้วยกันใช่ไหมแล้วหลังจากนั้น
ใช่ครับ
พอเริ่มเข้าสู่ปีสองปีสามอย่างเงี้ยค่ะพี่โอ๊คมีวิชาเรียนอะไรบ้างไหมที่รู้สึกว่า ถ้าไม่ได้เรียนในคณะเนี้ยคณะอื่นก็ไม่มีทางได้เรียนในวิชานี้เหมือนกัน
ครับพอเราผ่านปีหนึ่งเฟรชชี่ไปแล้วเนาะเข้าสู่ปีสองเนี่ยแต่ละคนก็จะแยกย้ายไปสู่วิทยาเขตของตัวเองอย่างคณะกายภาพบำบัดเนี่ยปีสองจะไปเรียนที่ศิริราช
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็คณะกายภาพบำบัดตรงเชิงสะพานปิ่นเกล้าครับปีสองก็สนุกเหมือนกันเราต้องเรียนผ่า
อืมค่ะ ค่ะ
ผ่าอาจารย์ใหญ่อ้าว
อู้
เรียนกายวิภาคครับเหมือนกับคุณหมอเรียนเลยครับ
พระอาจารย์ใหญ่ ค่ะ ค่ะ
ก็จะตอนสมัยพี่ยกเรียนนี่คือ เอ่อนักเรียนสี่คนต่ออาจารย์ใหญ่หนึ่งร่าง
อ
ก็ช่วยกันผ่าช่วยกันดูว่าเออเราต้องรู้เนาะกายภาพบำบัดต้องรู้ว่ากล้ามเนื้อมัดไหนเป็นอย่างไรเส้นเอ็นเป็นอย่างไรกระดูกอยู่ตรงไหน
ืม ค่ะ
ก็สนุกครับเป็นอะไรที่แปลกใหม่แรกๆก็กลัวเหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ
พอผ่านผ่านไปก็เริ่มปรับตัวได้ครับแล้วก็จะมีวิชาทางด้านการแพทย์ต่างๆเนาะแล้วก็พอผ่านไปสู่ปีสามกับปีสี่ก็จะเริ่มมีการออกไปฝึกงานที่ต่างโรงพยาบาลตามคลินิกครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปฝึกที่ต่างจังหวัดด้วย
ค่ะ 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 อืม
อืมสนุกมากแล้วก็ปีสุดท้ายนี่ก็จะเป็นปีที่แบบว่าเราเริ่มจะออกชุมชนครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปทำกิจกรรมให้กับผู้สูงอายุตามชุมชนก็เรียกว่าสนุกมาก
อืมก็คือเหมือนว่าตอน เหมือนพี่โอ๊คเนี่ยก็คือมีโอกาสได้เรียนเหมือนอย่างที่หมอเขาเรียนกันคือมีการ เรียนกับอาจารย์ใหญ่ก็คือได้
ใช่ครับ
โห ก็คือพี่พี่โอ๊คต้องลงมือผ่าต้องลงมือผ่าเข้า
ใช่
ดูแบบกล้ามนงกล้ามเนื้อต่างๆคือเรียนแบบว่าทั้งร่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับต้องมาเอาเลื่อยมาเลื่อยกะโหลกแล้วก็เปิดกะโหลกออกแล้วเข้าไปดูว่ามันมีสมองอยู่ตรงไหนมีเส้นประสาทอะไรยังไงเราต้องจำให้ได้หมดทุกกล้ามเนื้อเลย
อ้อ ค่ะ อืมก็คือเรียกว่าถ้าตอนตอนแรกๆก็คืออาจจะมีหวั่นใจบ้างแต่หลังๆก็ต้องใจสู้ <laughs> ต้อง
ใช่ครับแรกๆก็จะกลัวบางคนก็ต้องพกยาดมเข้าไปเลยเพราะว่าแบบ มันจะมีทั้งกลิ่นฟอร์มาลีนกลิ่นสารเคมีต่างๆเนาะแต่พออยู่ๆไปก็เริ่มชินนะครับก็รอดมาได้
อืม อืมก็พอเหมือนว่าเรียนไปเรื่อยๆเหมือนต้องเราก็ยังไงก็ต้องเจอก็เลยอ่ะรู้สึก ก็ต้องทำใจให้ชินไม่ไม่ไม่ชินก็คงจะไม่ได้เพราะต้องเรียน <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นอีกพี่โอ๊คก็ได้มีการไปฝึกงานเมื่อกี้พี่โอ๊คบอกว่ามีการไปฝึกงานแล้วพอตอนช่วงปีสี่มีการได้ออกไป
ใช่ครับ
ไปเหมือนว่าออกไปทำงานกับชุมชนต่างๆมีเหตุการณ์อะไรแบบว่าประทับใจบ้างไหมคะที่เราได้ใช้วิชาที่เราร่ำเรียนมาไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตามชุมชนต่าง
ก็แบบว่า สนุกมากเลยครับเวลาออกไปออกชุมชนเนี่ยคือเขาจะประกาศเนาะชุมชนเขาจะประกาศก่อนว่าอ้าวันนี้จะมีน้องๆนักศึกษากายภาพจากมหาลัยมหิดลมาออกหน่วยคนก็จะรีบมากรูเลยเขาก็อยากจะมาแบบสอบถามปัญหาสุขภาพเป็นโรคนี้ต้องออกกำลังกายท่าไหนแล้วเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเออเหมือนอาชีพเราเนี่ยมันมีคุณค่าเนาะคือเราได้ช่วยเหลือคนแล้วก็แบบว่าทำให้สุขภาพของเขาดีขึ้น
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือบางพื้นที่ที่เราไปเนี่ยเรียกว่าการแพทย์สาธารณสุขเนาะมันยังเข้าไม่ถึงจริงๆอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเราได้ไปช่วยเหลือเขาก็รู้สึกว่าเออเหมือนเราทำให้คนคนหนึ่งอะจากที่แบบวันหนึ่งเขานอนติดเตียงแล้วแบบเขากลับมาช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้นอะก็รู้สึกว่าเออแบบปลื้มใจไงครับ
คือเรียกว่าของ ตอนเรียนนี่คือเหมือนกลายเป็นว่าตอนช่วงปีสี่คือเหมือนเราได้ออกไปทำงานจิตอาสาไปด้วยเลยถูกไหม
ใช่ครับ
อืมก็ฟังดูก็รู้สึกว่ารู้สึกอิ่มใจแทนได้ออกไปช่วยเหลือเขาด้วยละเจว่าตอนที่เราได้เห็นว่าเขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นมันน่าจะทำให้เรารู้สึกแบบว่า happy กับสิ่งที่ มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นความสุขที่ได้รับกลับมาในส่วนนี้พี่โอ๊คนอกจากนี้อีกเจเห็นพี่โอ๊คนอกจากจะ
ใช่ครับ
เรียนแล้วก็มีการทำกิจกรรมเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆแล้วด้วยเนี่ย พี่โอ๊คยังเรียนจบออกมาด้วยดีกรีถึงเกียรตินิยมอันดับสอง ต้องถามแหละพี่พี่โอ๊คมีเทคนิคมี trick อะไรแชร์น้องๆหน่อยน้องๆจะได้แบบว่าเอ้ย
<chuckles>
เรามีเอ้ยพี่เขามีวิธีการแบบนี้ในการจัดการบริหารหรือว่าในการเรียนเขาน้องๆจะได้เอาไปใช้ปรับใช้ในกับการเรียนของน้องๆเขาด้วย
ครับก็หลักๆก็คือว่าเราพยายามตั้งใจเรียนในขณะที่เราเรียนในคลาสนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พยายามแบบอ่าตั้งใจแล้วก็แบบว่าหมั่นศึกษาเนาะจริงๆจะบอกว่าตอนสมัยรุ่นพี่โอ๊คเนี่ยนักกายภาพในรุ่นเดียวกันเนี่ยมีประมาณสักสี่สิบห้าสิบคนเองครับห้องมันค่อนข้างเล็ก
ค่ะ
มันก็เลยทำให้แบบเราสามารถจะแบบยกมือถามอาจารย์หรือว่ามีอะไรสงสัยถามได้เลยมันจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยมากก็เรียกว่าสนิทกันหมดกับทั้งอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆคือเราสามารถจะแบบถามคำถามที่เราสงสัยได้เลยในคลาสเนี่ยครับเนาะก็แบบว่ามีอะไรสงสัยถามอาจารย์ได้เลยครับแล้วก็วิชาของพี่โอ๊คเนี่ยมันจะเป็นพวกปฏิบัติซะเยอะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบลงมือทำจริงๆลงมือทำฝึกซ้อมแล้วก็หมั่นทำบ่อยๆครับ
ค่ะ
ก็จะสามารถเรียนจบออกมาได้ตอนแรกก็ยังงงว่าเอ้ยได้เกียรตินิยมได้ยังไงครับแต่ก็ก็สุดท้ายก็คือเพื่อนๆด้วยเนาะช่วยกันติวช่วยกันแบบว่า ช่วยกันทบทวนบทเรียนนะครับทำให้สุดท้ายก็คือเราก็แบบว่าได้เกียรตินิยมอันดับสองมาได้ก็ภูมิใจ
ค่ะ อืม ค่ะอืมก็เพราะว่าเจคิดว่าในตรงส่วนวิชาหรือสาขาวิชาที่พี่โอ๊คเรียนนี่ก็ไม่น่าจะไม่ดูไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแหละค่ะใจว่าพี่โอ๊คเรียนมาแล้วก็คือเรียกว่าพี่โอ๊คตั้งใจเรียนทั้งในห้องพร้อมกับมีเพื่อนแบบว่าสังคมรอบๆตัวเขาก็ support ช่วยกันอ่านหนังสือพากันติวด้วยถูกไหมก็เลยทำให้เราอาจจะเป็นนี่นี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแหละที่ทำให้พี่โอ๊คคว้าเกียรตินิยมอันดับสองมาได้
ใช่ครับ
พี่โอ๊คหลังหลังจากนี้เจถามต่อ คือเจสงสัยว่าหลังจากที่พี่โอ๊คเรียนจบนะคะเรียบร้อยแล้วอันนี้ต้องมีการไปใช้ทุนอะไรเหมือนกับที่หมอเขาไปใช้ทุนกันไหมคะหรือว่าเราสามารถเรียนจบแล้วเราก็ไปเป็นเราไปเปิดคลินิกของเราเองเลยก็ได้หรือว่ามันต้องทำอะไรก่อนไหม
อ๋อของ ครับ ของนักกายภาพบำบัดอะครับพอเราเรียนจบทั้งหมดสี่ปีใช่ไหมครับเรียนจบปุ๊บทุกคนจะต้องมีการสอบเป็นการสอบไปประกอบโรคศิลป์ครับ
ค่ะ
เนาะต้องสอบให้ผ่านด้วยนะ <laughs> ถ้าสอบไม่ผ่านก็จะไม่ได้เป็นนักกายภาพบำบัดที่ถูกกฎหมายนะครับก็ต้อง
ค่ะ
สอบข้อสอบที่กำหนดมาของสภากายภาพบำบัดครับ
ค่ะ
ก็พอสอบเสร็จปุ๊บใครที่สอบผ่านถึงจะสามารถออกไปเรียกว่าสมัครงานตามที่ต่างๆได้
ค่ะ
การสมัครงานก็คือแล้วแต่เลยครับว่าจะไปทำงานที่โรงพยาบาลของรัฐโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
หรือบางคนจะไปเรียนต่อก็ได้คราวนี้เรียนต่อก็เรียนต่อได้หลากหลายจะเป็นคณะกายภาพบำบัดเองก็ได้ครับมีทั้งปริญญาโท
ค่ะ
ปริญญาเอกทั้งในและก็นอกประเทศหรือว่าบางคนจะเอาปริญญาวิทยาศาสตร์บัณฑิตไปต่อยอดเรียนคณะอื่นๆก็ได้หรือใครจะเป็นผู้ประกอบการก็ได้ครับจะเปิดคลินิกเองก็ได้หรือใครจะไปทำสายอาชีพอื่นๆโดยการใช้วุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตก็สามารถทำได้ครับ
หืม ค่ะ ค่ะ อืมอันนี้น่าสนใจอะเจนเจนสนใจตรงที่พี่โอ๊คพูดถึงเรื่องของใช้วุฒิของวิทยาศาสตร์บัณฑิตในการไปเรียนต่อในสาขาอื่นๆเช่นเช่นสาขาอะไรบ้างคะพี่โอ๊คช่วย
ก็บางคนอาจจะอยากไปเรียนพวกบริหารธุรกิจก็ได้
อ่าค่ะ
พอเรียนจบโทบริหารธุรกิจปุ๊บก็อาจจะไปเป็นผู้ประกอบการเปิดคลินิกตัวเองก็ได้
อ๋อ
ครับหรือบางคนแบบอาจจะอยากไปทางสายแพทย์ก็ไปเรียนเอาวิทยาศาสตร์ไปต่อแพทย์ต่อก็ได้
ค่ะ
หรือจะไปเรียน
ต่อแพทย์เหรอคะ
ใช่ครับเป็นต่อแพทย์ทั้งในประเทศต่างประเทศก็ได้
อ๋อ
เนาะไปต่อเป็นเภสัชกรก็ได้
อุ
ก็คือวิทยาศาสตร์มันแบบเรียกว่าไงเป็นแบบฟรีมาก ก็คือสามารถจะเอาไปต่อได้หลากหลายสาขาเลยครับ
อืมก็โอ้ยความรู้ใหม่คือเจไม่เจคืออย่างเจเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะมีความเข้าใจผิดเหมือนเหมือนกับเจแหละว่าแบบว่าเฮ้ยเขาเรียนจบกายภาพมาเขาก็ต้องเป็นแต่นักกายภาพสิเป็นจบหมอก็ต้องเป็นแค่หมอจบพยาบาลหรืออะไรต่างๆคือต้องเป็นต้องเป็นแค่อาชีพเฉพาะตรงนั้นคือจริงๆแล้วมันสามารถแตกลายไปได้เยอะมากเลย แล้ว
ได้ครับ
คือ ถึงขนาดว่าเราสามารถนำวุฒินี้ไปยื่นเพื่อเรียนต่อหมอได้อีกด้วย ก็
ใช่
ความรู้ใหม่เลยก็เรียกว่า เหมือนเป็นการต่อยอดเนาะใช้
ใช่ครับ
ต่อยอดไปเรียนในสิ่งที่อยากเรียน
ขึ้นอยู่กับความสนใจของเราแต่ละคนว่าแบบว่าอยากจะไปเรียนต่อฉีกแนวไปเลยไปทางด้านอื่นก็ได้เราก็นำวุฒินี้ไปต่อยอดเรียนต่อทางด้านอื่นที่เราสนใจได้ครับ
ค่ะ อืมแต่ก็คือ น้องๆก็คืออย่างเมื่อกี้ที่พี่โอพูดเลยก็คือต่อให้เราเรียนมาแล้วสี่ปีแต่สุดท้ายถ้าสอบใบเมื่อกี้คือเหมือนเป็นเหมือนคล้ายๆว่าเรียก
ใบประกอบโรคศิลป์
ใบประกอบโรคศิลป์ก็คือเหมือนเป็นใบอนุญาตที่ทำให้เราสามารถที่จะประกอบ อาชีพในงานตรงเนี้ยได้อย่างถูกกฎหมายไม่ผ่านก็คือเป็นไม่ได้นะจ๊ะคือสอบแล้วสอบอีกเรียกว่าสอบแล้วสอบอีกดีก่ว่า
ใช
อืมก็ไม่ง่ายจริงๆนะการที่กว่าจะมาเป็นนักกายภาพบำบัดได้เนี่ย
ครับแล้วก็ใบประกอบก็มีอายุด้วยนะครับอย่างสมมติทำงานมาแล้วเงี้ยเขาก็จะมีการรีใหม่ทุกๆห้าปีด้วยเรียกว่าเราก็ไม่ใช่ได้ใบประกอบตลอดชีพนะจะต้องมีการอัปเดตความรู้ตลอดมีการเก็บคะแนน
และ ค่ะ ค่ะ
ในห้าปีเนี้ยคุณต้องได้คะแนนทั้งหมดเท่านี้คะแนนแล้วก็ต้องมีการเก็บสะสมจนกว่าจะผ่าน
โอ้ ค่ะ
ใครไม่ผ่านก็ต้องสอบใหม่
อ๋อโอ้โหคือเราเรามันไม่ใช่เหมือนแบบสอบทีเดียวจุ๊บปุ๊บเสร็จเรียบร้อยคือ แบบว่าเหมือนผูกขาดจบเลยไม่ใช่คือ ห้าปีต้องมาสอบใหม่อะเอาง่ายๆเทียบเทียบเหมือนอย่างเหมือนใบขับขี่เนาะอ่ะเมื่อคือแบบว่าทำไปแล้ว
ใช่ครับ
สี่ห้าปีก็ต้องกลับมาทำใหม่อยู่ดีเพราะว่าต้องมาดูว่าศักยภาพเรายังคงคงเดิมอยู่ไหมหรือว่ามีการอัปเดตอะไรมากขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่แล้ว ใช่ครับ เพราะว่าความรู้ทางการแพทย์หรือว่าสุขภาพอะครับคล้ายๆกับซื้อโทรศัพท์มือถือเลยครับคือวันนี้เราซื้อโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งผ่านไปเดือนหนึ่งปุ๊บตกรุ่นแล้วความรู้ทางการแพทย์เหมือนกันครับวันนี้ที่เรารู้วันนี้น่าจะแบบอัปเดตสุดแล้วพอผ่านไปพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ปุ๊บความรู้เปลี่ยนไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องอัปเดตตัวเองตลอด
ค่ะ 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 อืมก็ ไม่ง่ายบอกเลยว่าการเป็นนักกายภาพบำบัดไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สุดท้ายพี่โอก็คือตัดสินใจที่จะอ่าไปทำงานอย่างที่ตอนนี้พี่โอทำงานอยู่ที่อ่าภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลศิริราชถูกไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วพอมาทำงานจริงๆอ่ะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหนพี่โอ๊คกับตอนที่พี่โอ๊คเรียน
อืมจะบอกว่าแตกต่างมากเหมือนกันครับคือเหมือนตอนที่เราเรียนเราก็จะอยู่ในอ้อมอกของครูบาอาจารย์มีเพื่อนๆคอยช่วยใช่ไหมครับพอเราได้มาทำงานจริงๆปุ๊บคือเรียกว่าต้องบินเดี่ยวครั้งแรกแบบโอ้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จากที่ในใจไม่มั่นใจแต่พอเราเจอหน้างานเจอผู้ป่วยปุ๊บเราก็ต้องมั่นใจไว้ก่อน
ค่ะ
เนาะก็เรียกว่าต้องอาศัยประสบการณ์ครับแล้วก็เราก็เรียนรู้จากรุ่นพี่ที่ทำงานที่เดียวกันว่าอ๋อพี่เขาทำยังไงเวลาที่จะเข้าหาคนไข้ การพูดการที่เรียกว่าการจะแบบโน้มน้าวใจคนไข้ให้ออกกำลังกายท่านี้ทำยังไงอะไรเงี้ยครับมันก็ค่อนข้างยากต้องอาศัยประสบการณ์นะครับ
อืม อืมก็คือเรียกว่าไม่ใช่ว่าแค่มีความรู้ว่าเราต้องทำท่าต้องทำท่าไหนแก้ไขตรงไหนคือไม่พอเมื่อกี้พี่โอ๊คบอกแม้แต่แบบต้องใช้ทักษะการโน้มน้าวด้วยอ่ะ
ใช่เทคนิคการสื่อสารนี่สำคัญมากๆครับ
อืมเพราะ ฟังดูก็ดูเป็นอะไรที่ ดูมันฟังดูยากเหมือนกันนะคะพี่โอ๊ค
ครับแต่ว่าพอผ่านเวลาไปครับเราก็จะเริ่มแบบทำได้มากขึ้นเก่งมากขึ้นครับก็เรียนรู้จากรุ่นพี่ครับ
ค่ะ อืมก็เหมือนได้เรียนรู้ทั้งจากรุ่นพี่แล้วก็ประสบการณ์เหมือนชั่วโมงบินเก็บชั่วโมงบินมานานๆเข้ามันก็อาจจะง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะหลังจากนั้นหนูใจถามหน่อยพี่โอ๊คสุดท้ายเนี่ยพี่โอ๊คประทับใจอะไรในการเป็นนักกายภาพบำบัดอะคะ
อืมก็จะบอกว่าอาชีพนักกายภาพบำบัดอะครับมันก็อาจจะแตกต่างจากอาชีพอื่นตรงที่ว่าเหมือนกับเราได้ทำบุญตลอดเวลาเลยครับเพราะว่าแทบร้อยทั้งร้อยคนที่มาโรงพยาบาลเนาะก็คือมาด้วยความทุกข์ความเจ็บความปวดนะครับแต่ว่านักกายภาพบำบัดเนี่ยก็มีส่วนช่วยทำให้แบบเขากลับบ้านไปด้วยอาการที่แบบเจ็บปวดน้อยลงกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างดีมากขึ้นครับเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอาชีพที่แบบดีอ่ะเผลอๆแบบทำไปทำมาปุ๊บนี่ก็ทำงานสิบกว่าปีแล้วนะ
ค่ะ อืมคือเหมือนว่า เราแบบว่าเราไม่ได้แค่ทำงานอย่างเดียวกลายเป็นว่างานงานของเราที่ทำคือเราได้ช่วยเหลือคนอื่นแล้วมันก็ เหมือนเป็นหนึ่งกำลังใจในการทำงานของเราไหมพี่โอ๊ค
ใช่ครับเป็นกำลังใจครับเพราะบางทีเราแบบเราเห็นแบบเออเขาดีขึ้นอะไรครับเราก็รู้สึกแบบปลื้มใจเนาะเพราะจริงๆนักกายภาพบำบัดก็คือมีส่วนช่วยเล็กๆน้อยๆนะครับพอเวลาคนไข้มาปุ๊บเราก็จะสอนให้ญาติของเขาเอานำกลับไปทำต่อเองที่บ้านแล้วพอเราเห็นว่าเออเขาตั้งอกตั้งใจในการที่จะแบบเออนำเอากลับไปทำนำกลับไปใช้จริงๆก็เลยรู้สึกว่าเออมันดีขึ้นได้จากความร่วมมือของหลายๆฝ่ายครับ
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะพี่โอ๊คอยากมีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆไหมคะที่อยากจะ เป็นนักกายภาพบำบัดเหมือนที่พี่โอ๊คได้เป็นอยู่ทุกวันนี้
ครับก็อยากจะฝากน้องๆเนาะช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่าเขากำลังสอบเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยเลยเนาะก็เรียกว่าถ้าใครที่มีความชื่นชอบในเรื่องของการได้ช่วยเหลือผู้ป่วยหรือว่าการดูแลทางด้านสุขภาพอะครับก็
ค่ะ
ลองมองอาชีพกายภาพบำบัดเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับถ้าเผื่อว่าเราเป็นคนที่มีความชื่นชอบที่จะอยู่กับคนหรือว่ามีความเอ่อเรียกว่าการสื่อสารกับคนอย่างเงี้ยครับเนาะก็ลองมอง
ค่ะ
ดูว่าอาจจะเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราชอบก็ได้ที่สำคัญก็คือว่าเอาไปทำงานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลโรงพยาบาลเอกชนหรือจะเปิดคลินิกเองก็ได้ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าได้บุญด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมยังไงวันนี้ค่ะพี่โอต้องขอบคุณพี่โอมากนะคะที่สละเวลามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ต่างๆทั้งเรื่องในแง่การเรียนแล้วก็การทำงานเรียกว่าน่าสนใจเป็นอย่างมากแล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะได้ความรู้ใหม่ๆเลยจากพี่โอวันนี้ยังไงต้องขอบคุณพี่โอมากเลยนะคะพี่โอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเชื่อว่านอกจากเราเนี่ยจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับพี่โอ๊คแล้วทั้งไม่ว่าจะเรื่องของการเรียนแล้วก็ในเรื่องของลักษณะการทำงานของนักกายภาพบำบัดนะคะวันนี้เนี่ยน้องๆยังได้ทริคการเรียนดีๆจากพี่โอ๊คอีกต่างหากรวมไปถึงการเตรียมตัวหรือว่าความพร้อมที่น้องๆเนี่ยจะต้อง อาจจะต้องมีเพื่อที่จะได้ เอาไปใช้ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นนักกายภาพบำบัดแบบพี่โอเขานะคะและใน อี พี หน้านะคะเจจะพาเพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะไปแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับแขกรับเชิญที่น่าสนใจคนไหนเนี่ยนะคะติดตามได้ในรายการ The Study Time Story ค่ะโดยสามารถติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลา สองทุ่มตรงค่ะทางเพจ The Study Time แล้วก็ The State Time ค่ะแล้วก็ YouTube ช่อง The Study Time และ The State Time นะคะแล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ